ยิงตายจ่ายจบ การเยียวยาที่ทำลายกระบวนการยุติธรรม บทความโดยอาบีบุสตา ดอเลาะ จากเว็บไซต์ deepsouthwatch.org ศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบเสียงอ่านโดยทีมงาน Ebook Can Talk อ่านโดย ภัทร ภีรภาท ยิงตายจ่ายจบการเยียวยาที่ทำลายกระบวนการยุติธรรม การเยียวยาคือนโยบายหนึ่งที่รัฐใช้ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุความรุนแรง แม้ความสูญเสียต่อชีวิตร่างกายและจิตใจไม่อาจตีค่าแลกเป็นเงินหรือทรัพย์สินได้ กระนั้นการเยียวยาก็ยังมีความสำคัญที่จะชดเชยค่าเสียหายและเป็นกำลังใจให้กับผู้สูญเสีย การคัดค้าน นโยบายเงินเยียวยาแบบหลังชนฝาคงไม่ถูกต้องนัก เพียงแต่ว่านอกจากการเยียวยาแล้ว รัฐต้องไม่ละเลยต่อการอำนวยความยุติธรรมในมิติอื่นร่วมด้วย กรณีความเสียหายเกิดจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ค่อยมีปัญหามากนัก เนื่องจากเมื่อมีการเยียวยาแล้ว รัฐยังคงดำเนินกระบวนการยุติธรรมต่อไป ยังมีการสืบสวนสอบสวนเพื่อนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย แต่การที่มีเจ้าหน้าที่จำนวนหลายหมื่นคนมีอาวุธปืนอาศัยอยู่ในพื้นที่ ตลอดจนการคัดเลือกบุคคลที่ไม่มีหลักประกันว่าผู้ถืออาวุธเหล่านั้นมีวุฒิภาวะมากพอจะครอบครองอาวุธโดยไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทำให้ในจังหวัดชายแดนใต้มีเรื่องราวความสูญเสียที่เกิดจากเจ้าหน้าที่ถืออาวุธอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาอยู่ที่ว่าเมื่อความสูญเสียเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือความประมาท รัฐมีการมอบเงินเยียวยาให้แก่ผู้เสียหาย ทำให้บ่อยครั้งผู้เสียหายหรือญาติของผู้เสียหายไม่ติดใจจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด ปรากฏการณ์เช่นนี้ย่อมส่งผลเสียต่อกระบวนการยุติธรรม ชี้ให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมถูกแทรกแซงจากนโยบายของฝ่ายบริหาร โดยการมอบเงินให้ประชาชนเพื่อจูงใจไม่ให้ประชาชนนำคดีมาพึ่งบารมีศาล ทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำความผิดมีโอกาสรับโทษน้อยลง อย่างไรก็ดีที่กล่าวมานั้นไม่ใช่เหตุที่เราจะกล่าวโทษผู้เสียหายเนื่องจากเป็นสิทธิของผู้เสียหายที่จะตัดสินใจในภาวะ สงครามที่เต็มไปด้วยชายชุดดำ ประชาชนย่อมนึกถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว ผู้เขียนคงไม่เรียกร้องให้รัฐยุตินโยบายเงินเยียวยา เพื่อประชาชนจะได้ให้ความสำคัญต่อการสร้างบรรทัดฐานให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้โดยการดำเนินกระบวนการยุติธรรมเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ให้ถึงที่สุด เจ้าหน้าที่จะได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างระมัดระวัง ซึ่งบุคคลเช่น ทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่อื่นๆที่ถืออาวุธจะต้องใช้ความระมัดระวังขั้นสูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอาจส่งผลเสียถึงชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ แต่เพื่อให้การเยียวยาดำรงอยู่โดยไม่ทำลายกระบวนการยุติธรรม เมื่อเจ้าหน้าที่กระทำความผิดอาญาเช่นฆ่าคนตายทำร้ายร่างกายประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ รัฐจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่ว่าผู้เสียหายจะติดใจเอาความหรือไม่และไม่ว่าผู้เสียหายจะได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่า แต่ข้อเท็จจริงเมื่อผู้เสียหายไม่มีการร้องทุกข์ไม่ติดใจดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ รัฐกลับไม่ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดตามไปด้วยจนเกิดกระแสยิงตายจ่ายจบ ในจังหวัดชายแดนใต้อย่างกว้างขวาง ทำให้ประชาชนไม่พอใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐมากยิ่งขึ้น ในทางอาญาเมื่อมีความผิดเกิดขึ้นผู้ที่สามารถนำคดีมาสู่ศาลเพื่อเอาผิดกับผู้กระทำความผิดได้แก่ผู้เสียหายหรืออัยการ วงเล็บถ้ากระทหารทำผิดคืออัยการทหารวงเล็บปิด เมื่อผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์หรือไม่ติดใจเอาผิดกับเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตำรวจก็มีอำนาจทำการสืบสวนสอบสวนและอัยการ หรืออัยการทหารก็มีอำนาจพิจารณาสำนวนเพื่อนำคดีมาสู่กระบวนการยุติธรรมได้ การถือเอาความยินยอมของผู้เสียหายไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนัก เพราะความผิดอาญาแผ่นดินเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ เนื่องจากเป็นความผิดที่ร้ายแรงส่งผลต่อเสียต่อสังคมรัฐจึงเป็นผู้เสียหายจากการกระทำดังกล่าวด้วย จำต้องเคร่งครัดเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษเพื่อสร้างมาตรฐานให้แก่คนในสังคม แม้จังหวัดชายแดนใต้มีการประกาศใช้อุทยาการศึก และพรกฉุกเฉิน การประกาศใช้กฎหมายดังกล่าวไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถดำเนินการใดๆได้โดยไม่ต้องรับผิดทางกฎหมาย มาตรา1 16 17 ของพรกฉุกเฉินบัญญัติว่า ข้อกำหนดประกาศคำสั่งหรือการกระทำตามพระราชกำหนดนี้ไม่อยู่ในบังคับของกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง และกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พนักงานเจ้าหน้าที่และผู้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาหรือทางวินัยเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ในการระงับหรือป้องกันการกระทำความผิดกฎหมาย หากเป็นการกระทำที่สุจริตไม่เลือกปฏิบัติและไม่เกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เกินกว่ากรณีจำเป็น แต่ไม่ตัดสิทธิผู้ได้รับความเสียหายที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากทางราชการตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ หมายความว่าการดำเนินการใดๆของเจ้าหน้าที่โดยใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินไม่อยู่ในอำนาจการตรวจสอบของศาลปกครอง แต่ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่ผู้เสียหายจะนำคดีมาสู่อำนาจของศาลยุติธรรมตามหลักทั่วไป เจ้าหน้าที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนี้ เฉพาะการปฏิบัติหน้าที่ระงับหรือป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายเท่านั้น และต้องสมควรแก่เหตุเท่าที่จำเป็น การกระทำที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือความผิดพลาดร้ายแรงเช่นการใช้อาวุธปืนยิงผู้บริสุทธิ์เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดทางกฎหมาย มาตรา 16 ของกฎอัยการศึกบัญญัติว่าความเสียหายซึ่งอาจบังเกิดขึ้นอย่างหนึ่งอย่างใดในเรื่องอำนาจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารตามที่กล่าวมาแล้วในมาตรา 8 และมาตรา 15 บุคคลหรือบริษัทใดๆจะไม่สามารถร้องขอค่าเสียหายหรือค่าปรับแต่อย่างหนึ่งอย่างใดแก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไม่ได้เลยเพราะอำนาจทั้งปวงที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้ปฏิบัติและดำเนินการตามกฎอัยการศึกนี้เป็นการสำหรับป้องกันพระมหากษัตริย์ชาติศาสนา ด้วยกำลังทหารให้ดำรงอยู่ในความเจริญรุ่งเรือง เป็นอิสระและสงบเรียบร้อยปราศจากราชศัตรูภายนอกและภายใน หมายความว่ากฎอัยการศึกไม่ได้ยกเว้นความผิดให้กับเจ้าหน้าที่โดยเบ็ดเสร็จ การดำเนินการใดๆของเจ้าหน้าที่ทหารต้องเป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปอย่างสมเหตุสมผล หากมีการใช้อำนาจไปโดยไม่ชอบหรือเป็นไปโดยไม่มีเหตุผลรองรับที่พอสมควรแก่เหตุ ทหารก็อาจต้องรับผิดทางกฎหมายทั้งในทางอาญาและการปกครอง จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารยิงเด็กเสียชีวิตที่บ้านไอกือเนาะอำเภอศรีสาครและบ้านตูฮูแต ยืมลอ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสถือเป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย ไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจ กระทำเช่นนี้ได้ ไม่สมควรแก่เหตุ อีกทั้งเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง การกระทำในลักษณะนี้ไม่มีกฎหมายคุ้มครองแม้จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐก็ตาม นอกจากนี้ความสูญเสียดังกล่าวผู้บังคับบัญชาต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย เนื่องจากไม่ควบคุมดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย จนก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ประชาชน กรณีนี้คงต้องติดตามดูต่อไปว่าสุดท้ายคดีจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่ และศาลจะมีคำพิพากษาอย่างไร การที่รัฐไม่พยายามดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ผู้กระทำความผิดเพราะผู้สูญเสียไม่ติดใจเอาความสะท้อนให้เห็นว่ารัฐไม่มีความพยายามที่จะคุ้มครองป้องกันความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ นโยบายเงินเยียวยามิได้เกิดจากความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างเดียวแต่ยังต้องการสร้างหลักประกันว่าในการปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนใต้เจ้าหน้าที่จะได้รับสิทธิอภิสิทธิ์ความช่วยเหลือจากรัฐเสมอ หากไม่แล้วรัฐจะต้องนำเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย มิเช่นนั้นการเยียวยาของรัฐจะกลายเป็นนโยบายที่ทำลายความกระบวนการยุติธรรมไปในที่สุด จบบทความ ยิง ตาย จ่ายจบ การเยียวยาที่ทำลายกระบวนการยุติธรรม บทความโดย อาบีบุสตา ดอเลาะ